นานมาก
เกมนี้ ผมบอกเลย
เออ
เกมนี้เกมนี้
มีอีกเกมเหรอครับ
มีเกมเด็ดมาก It's very good เลย
อ่า
ฮะ
เกมชื่อเกมว่าเขย่ามารักกับผมนั่นเองนะฮะอ่ะเกมนี้เราจับเห็นไหมทุกคนเห็นไหมฝ่ามือเห็นไหม
อ่า
ฮะ
โอ้โห โอ้โห
อะไรเหรอ
ด้วย
ลูกปิงปอง
ฝ่ามือฝ่ามือ
ขวามือโทษทีฮะคือผมดู
อ๋ อ
เดี๋ยวผมเกมกลัวเล่นละ
นะครับ เกมกลัวเกมกลัวได้เลย
ใช่ครับผม
อ่ะเกมนี้ครับก็คือนะครับให้แม็กกี้กับบัสนะครับจับฉลากผู้โชคดี
ไม่เกมละ
ทีมละสองคนโดยจะแข่งกันเป็นรอบๆทีมงานจะใส่ ลูกบอลลงไปในกล่องแล้วก็ไว้ด้านหลังเมื่อพิธีกรบอกให้เริ่มต้องทำขยะทำท่าเขย่าให้ลูกบอลออกมาให้เร็วที่สุดใครทำได้เร็วที่สุดนะครับเร็วกว่านะฮะแม็กกี้กับบาสถือว่าเป็นชนะผู้ชนะนั่นหมายความว่าหมายความว่าสี่คนจะมีผู้ผู้ชนะแค่คนเดียวใช่ไหม
หมายความ
อ่า
อ่า โอเค เป็นทีมตัวแทนหมู่บ้านโอเคได้เลยอ่ะ
เอาเป็นทีมเป็นทีม
สามารถจับได้เลย
ยากมาก
คนละสองใช่ไหมครับ
คนละสองถือว่าใครที่เขย่ามาหมดก่อน ชนะ อยากให้ได้ <laughs> อุ้ยรู้สึก enjoy มากเลยตอนนี้เนี่ย ทุกคนเอาล่ะเกมนี้ใครอยากเล่นบ้างโอ้แย่งกันเลย
โอ้โหแย่งกันเต็มเลย
ไม่
แย่งกันเลยครับ
ไม่นะ
ทุกคนจะสามารถสามารถไว้ข้างหลังได้หรือไว้ข้างๆไว้ข้างตรงนี้เลยโยก
ไม่
เออ
โยก
นะ
เออเออเออ
โยกโยกข้างหลังก็เอออ่า
เออได้หมดเลย
นะครับ อ่าเรามาดูผู้ประสบ
ต่อไปใครครับ
เราขออนุญาตมาดูผู้ประสบภัยท่านแรกก่อนนะฮะ
ผู้ประสบภัยท่านแรกครับ
ขอแสดงความยินดี กับ หมายเลข สี่ฮะ
เบอร์สี่ครับผม
number four number four
ไม่ต้องเครียดขนาดนั้น
ไม่ต้องเครียด
เรามาร่วมสนุกกัน
เผื่อชนะได้ไงเรื่องศิลปิน
หัวเราะฮือฮาฮือฮา
เออคนที่สองครับ
เออ
หมายเลขสี่ครับ
เออโอ้ย
ไม่ ไม่
เดินได้เลยฮะไม่เป็นไรฮะ
ไม่เจ็ด จริงเหรอ
หมายเลข ท่านที่สองขอแสดงความยินดีกับ
เบอร์
เบอร์เจ็ด
พี่แม่อีกแล้วอ่ะ
number seven อ่า
ยังไงเราก็ต้องมีเบอร์แบ่ง
อ่า
และท่านต่อไปของพวกเรา
บาส ของบาสนะทีมบาสนะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข ยี่สิบหกครับ
โอ้ ยี่สิบหกนะครับ
อ๋อ
มาครับ
ทำให้เต็มที่
เดินออกมาหน้าเครียดมาเลย
และท่านที่สองขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหมายเลขอะไรบาสี่
ย สิบสองครับผม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนะครับ
อ่า
อุ้ย เฮ้ยเจอนะ
เขากำลังบอกว่าเฮ้ยมึงออกไปแทนได้ป่าวะ
ไม่ได้นะไม่ได้ยี่สิบสองยี่สิบสองยี่สิบหกยี่สิบสองยี่สิบหกคนแทนหมู่บ้านคนแทนหมู่บ้านโอเคได้เลยเล่นเกม จำได้ยังว่าเกมอะไร แต่ห้องน้ำมาเกมก็คือเราจะมีการแข่งวิดพื้นนะฮะแล้วก็จะกระเยอะจริงหรือเปล่า
ครับ
มีสิวิ่ง เอาง่ายๆแล้วกันเอาลูกปิงปองเอาไว้ข้างหลังกล่องอย่างนั้นเลยแล้วต้องเขย่าทีมไหนเขย่าหมดก่อนถือว่าทีมนั้นชนะ
อ่า
คนใดคนหนึ่งถือว่าชนะทั้งทีมเลย
โอเค
โอเคอ่ะขออนุญาตทั้งสองท่าน ตรงนั้นผูกได้เลยติดอุปกรณ์ได้เลยอ่า
แล้ว แล้วผมสองคนนี้ต้องเล่นด้วยป่ะครับ
ศิลปินมีไหมมี
มีเหรอครับไม่เห็นมีกล่องให้เรานะครับ
มีศิลปินนะอันนี้คือกล่องครับมันเป็นกล่องแบบรุ่นรุ่นล่องหน
อ่า
ขอให้
กล่องทิพย์
ให้คุณใส่ให้กันก่อนนะใส่ให้กันก่อนโอเคศิลปินแบบล่องหนนะฮะ
อ่า อ๋อ อ้าวไม่ลองก่อนแล้วเนี่ย
เอาละงานน่าจะมีเจิ้นหรือเปล่าไม่รู้นะฮะมีนะ
มีของพิธีกรไหมฮะ
ฮะหมดพอดีเซ็ตล่องหนหมดพอดีเนาะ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 โอเคโอเคอะไรนะนั่นก่อนเหรอไม่ได้พร้อมกันเหรอเอาว่าเกมนี้ทุกคนพร้อมกันนี่ไม่ได้พร้อมกันอ๋อไม่มีล่องหนแล้วบัตรปรบมือแล้วกันจับเวลาสามคนทีละทีมอ่ะแล้วมีเรื่องทีละทีมใช่ไหม
แล้วมันออกรูไหนอะครับ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยว
อ่าอ่า
ผมเชียร์ก่อนนะ
ได้ได้อะไรนะคอมเพลนเลยรูเล็กมากอ่ะเดี๋ยวหกนะฮะเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกทำให้เต็มที่
เฮ้ยอ๋อต้องทำดีๆนะ
จริงๆรางวัลเราไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายเนาะแต่เป็นศักดิ์ศรีค้ำคออ่าโอเคนะขอแจ่มๆถ้าพร้อมแล้ว three two one music มาเออ
เออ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 
เออ
เออเออเออ
เราเป็น balance เราเป็น balance
เออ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 ยังไง
เออ เออ ใกล้แล้ว
ยังไงเออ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 
อ่ะ
ไป
อ่ะ
ไป
ยังมีใครดูยังยัง
หมดแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ยคุณพี่อีกสองเมตรอีกสองเมตรอีกสองเมตรสองเมตร
สองเม็ด ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
สองเมตรคุณพี่ระวังมือไว้ระวังมือไว้เม็ดเดียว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 
สองเม็ด หนึ่ง เม็ดเดียวเม็ดเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอเค
อีกเม็ดเดียวอีกเม็ดเดียวเออเออโอ้โห
เก้าแปด เจ็ดคุณพี่ทำหน้านี้ สามสอง
วันนี้ไม่เหลืออีกเยอะเลย
คุณพี่เหลือเท่าไหร่ เพราะอะไรรู้ไหม คุณพี่ยังใส่เต็มที่เพราะเหลือหนึ่งอันสุดท้าย
ไม่จะนับรวมเลยใช่ไหม
คุณพี่เหลือเดียว
เอางี้ชนะเลย
สิบสองลูก
โอเคฮะ โอเค แว่นจะหลุดใช่ไหมคุณพี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่แบงค์คือไว้
อ๋ออ๋อพี่โบ คุณต้นนี้พี่โบพี่โบพี่โบได้ใจผมไปเลย ไม่มีอะไรจะให้จริงๆนะฮะ
เหนื่อยมาก
นอกจากสคริปต์พิธีกรพี่โบ <laughs> พี่โบขอบคุณนะขอบคุณนะ ค่าจ้างพิธีกรพี่รู้ยังวันนี้ผมฟรี โอเคอ่ะพี่โบขอบคุณครับเดี๋ยวไปยืนข้างๆเนาะทีมงานครับขออนุญาต เสิร์ฟ น้ำจันทร์ให้คุณพี่
ดมไหม
พี่แม่ให้ดมไหม บาส
เออยังไหว
ครับ
บาสไหวไหม
ผมบอกเลยว่าทีมพี่เล่นไม่เป็น
อ่า อ่ามีการมีการมีการ จินเจอกันเกิดขึ้นมีการจินเจอเกิดขึ้น
บาสบาสแม่ขอ twerk
ไอ้บ้า
สู้ เดี๋ยวทำให้ดูพี่
เออ
บาสแม่ขอ twerk บาส
โอเค อ่าบาสตรงกลางบาส center เลย center คุณมั่นใจขนาดไหนฮะบาสนะ
จากที่ดู อ่าสำรวจมาเมื่อกี้แล้วไป survey มา
ครับ survey มา
รู้สึกว่าเขายังเล่นไม่เป็น
เขาเยอะเลยไหม
เดี๋ยวดูพี่เล่นเป็น
อ่า
เล่นเลย
พร้อมแล้วใช่ไหมครับพร้อมแล้วใช่ไหม
เล่นเลย พร้อมนะขออนุญาตปิดก่อนนะ
พร้อมนะครับพร้อม
ผมว่า ความหวังของหมู่บ้านนะพี่ฮะ ทำให้เต็มที่ สัญญาว่าคลิปเราจะไม่การเผยแพร่นะฮะ
ครับ
โอเคอ่ะพร้อมนะ พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้ว three two one music มา เออ
แรงกว่านี้
อุ้ยมาจะหมดแล้วมาจะหมดแล้ว อ่ะ มาจะหมดแล้ว
แล้ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหมา โอ้โหมา
นิดเดียวนิดเดียว
มานิดเดียว
คุณตั้งนิดเดียวเองตอนเนี้ย ไปไปเออเออ
มานิดเดียว เอ้ยอย่าฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คุณพี่ฮะ
ใกล้ใกล้จะออกลูกหนึ่งแล้ว
เอาคุณพี่ฮะ
เออเออ
เอา
ไปไปไป
อ่ะ เหลือลูกหนึ่งเหลือลูก
เหลือลูกหนึ่งครับฝั่งนู้นนะครับ
หนึ่งเหลือลูกหนึ่ง
ฝั่งนี้ครับเหลืออีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเก้าสิบยี่สิบลูกครับ ไปใกล้แล้วเออไปไปไป
มา มา มา
ไปไปไป
มา สิบ
นิดเดียวเออ
สิบสี่วิสุดท้ายสิบสี่วิสุดท้าย
เออ เออ เออเออเออเก้า
เก้า
แปด
แปดเจ็ด
เจ็ด หก
ห้า
สามสอง
สองหนึ่ง
หมดเวลา
เลย
อ่า โอ้โหบาส
ท่าเดียวกับกูเป๊ะ
โหบาส บาสเกลี้ยงเลยบาสเกลี้ยงเลยอ่ะ
เห็นไหมบอกแล้ว บอกแล้วว่าทีมเขาอ่ะเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
อ่า บาสรู้จักกติกาคือไม่ใช่ใครเยอะสุดนะ
กล้าพูด
ตกใจ
โอ้โห แล้วนึงเลยไม่นับคะแนนนะเผื่อได้รางวัลเผื่อได้รางวัล โอ้โห
เต้นเบาขนาดนั้นออกเลยลูก
โอ้ อ่ะ
เน้นเต้นไม่เน้นล่วง
อ่ะเราขออนุญาตให้ศิลปินนั่งก่อน เหนื่อยไหม
โอ้โห
โอเคทุกคนนั่งก่อนนะ
คุณใส่แค่นั้นคุณยังบอกเหนื่อย
อ่ะ
ผมเกือบจะขึ้นมาบนเวทีแล้ว
อ่ะ
บาสถ่ายคลิปแม็กด้วยอ่ะ
ฮะ
อะไรนะ
บาสถ่ายคลิปแม็ก
ถ่ายไว้เหรอ สวยละ
อ่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ครับเราให้ทีมงานนับคะแนนก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเสิร์ฟน้ำให้ศิลปินนิดนึงฮะโอเค
เข้าพี่แนน
ได้แล้วเราให้ให้ศิลปินดื่มน้ำหน่อย
ของใครอะ ของไม่รู้เหมือนกันแต่เขาฝากวาง
ได้เลยได้เลยนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับ
ใช่ ขยับไปข้างหน้าหน่อยห้องน้ำเสร็จหรือยัง
ทุกคนนะ คนที่ไม่โดนจับชื่อรู้สึกภูมิใจมากเลยนะฮะ
จริงแต่ดีดีนะครับเรามี Skin Prestige
นี่ อ๋อ ไม่น่าผิวหน้าเป็นเลือดฝาดๆนี่คืออ๋อ
ยังใช้เมื่อสายตาอยู่
อ๋อโอเค พิธีกรหาสคริปต์ก่อนนะสคริปต์อยู่ไหน ครบไหม ตอบทั้งคู่ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณสามารถเปิดกล้องวงจรปิดได้เลย
เมื่อกี้บาสเหลือเท่าไหร่ บาสเหลือเยอะสุดอะบาสอะสู้
โอเค โอเค อ่า อุ้ยโอเคอ่า อ่าอ่าอ่าเติมเติมเติมให้ครบนะเติมเท่านะห้ามลำเอียง
ดูท่าเขาพร้อมแล้วเนี่ย
คนละคนละนะ
พร้อมใช่ไหม เขาขำไปไงลูก
ยี่สิบลูก
พี่แม็กก็จะท่าแปลกเลย เออ เออ
ขยเย่ขยเย่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละอันนี้แปลกๆละกระซิบกันขนาดนี้แปลกๆละ
โอเคอ่ะ
มี มีชี้โพยกันด้วย
ทุกคนทุกคนทุกคน อ่ะใส่นี้เลย
ใส่เลยเหรอ
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เลยโอเคได้เลย อ่า โอเค
เนี่ยเหงื่อติดอยู่เลยนะ
อะไรนะ หุยให้ตายสิคือเล่นมาตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอแบบคะแนนเท่ากันเลยเนี่ย
จริง
ถือว่ามัน Amazing มากเลยเนาะ
อืม
อะไรนะ
พรหมลิขิต
อุ้ย เออโอเคทุกคนพร้อมนะเตรียมถ่ายคลิปวิดีโอได้เลย zoom in zoom out zoom in zoom out ได้เลย zoom in zoom out รอบนี้ เพราะต้องสองคนเนาะเราใช้สองคนเต้นประมาณห้านาที แล้วเล่นแล้วได้นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวโอเคอ่ะพร้อมไหม พร้อมถ้าพร้อมแล้ว คุณฮะโอ้ยหันหลังรอดเลยเหรอ คุณคุณคือจริงๆวันนี้เรามีกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องสามกล้องสี่ทุกกล้องจะต้องได้รูปด้วยเอาไม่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 ขี้โกงไม่มีใครขี้โกงเกิดขึ้น อ่าพี่กรณ์ขี้โกงคนเดียวพอโอเค อ่าคุณต้องให้ฝั่งฝาปีกฝาได้รูปด้วยตรงกลางได้รูปตรงใต้สายได้รูปเนาะเนื้อไผ่เจ้าคือตุ้ยนะทุกคนนะอย่าลืมนะโอเคถ้าพร้อมแล้ว three two one music มา
อ่ะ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 หันหน้าหน่อยหันหน้าหน่อยหันหน้าให้พี่พี่สื่อมวลชนหน่อย อ่ะ
สะบัดแรงมากข้างบนอ่ะ
อ่ะ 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 โอ้โห โอเค ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา อ่า ปรบมือปรบมือ ปรบมือปรบมือ
ปาเน้นท่า
อ่า ให้น้ำให้น้ำให้น้ำศิลปินหน่อยให้น้ำศิลปินหน่อย อุ้ยเราจะมีการ
ขอแอมโมเนียให้ศิลปินด้วยค่ะ
เราขอเลยนะ
ขอแอมโมเนียให้ศิลปินด้วย
แอมโมเนีย แอมโมเนียมีชื่อภาษาไทยไหมปัสสาวะอูฐนะฮะโอเค เอาเดี๋ยวให้ให้น้ำศิลปินก่อนนะ ให้น้ำศิลปินก่อนให้น้ำศิลปินก่อนอุ้ยศิลปินตอนหนักมากหนักมากทรงงานหนักมากโอเค ได้เลยเดี๋ยวเรามานับคะแนนดีกว่า อุ๊ย ตายแล้วบาปบุญ
โอ้ยเท่ากันเลย แล้วสอง
เมื่อกี้ฮะบาสฮะพี่มีอะไรจะบอก
มันเท่ากันเหรอครับ
ไม่ใช่เท่ากัน เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เมื่อกี้
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้
โทษทีคีย์สุพรรณนะฮะเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ทีมงานเขาเขียนเขียนเลขเบิ้ล
อ๋อ
จริงๆอ่ะอันแรกอ่ะคือเมื่อกี้ได้สิบสอง บาสได้สิบแปดอ่าเมื่อกี้เหลือสิบสองบาสเหลือสิบแปดแต่เขาเขียนคนละหน้า
อ่า อ่า
พี่ก็นึกว่าคะแนนเท่ากัน
อะไรอะไรอะอะไรอะ
โอ้โห
โอ้โหอย่าดมอย่าดม
อย่าดมติดแกรมมาก
โอ้โห
อย่าดมติดกัน
อย่าดมติดแกรมมาก
โทษทีจริงๆแล้วเมื่อกี้ตั้งแต่เกมแรกเนาะ
อ่า
เมื่อกี้ชนะ
โอ้เป็นไปได้
โอ
ไม่น่าเชื่อ
้ พี่โทษทีพี่อ่านผิด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับให้อภัยครับให้อภัย
ให้เนาะศิลปินได้สองรอบเลย
พี่แม็กดมอะไร
โอเคอ่ะ
พี่แม็กดมอะไร
แบ่งด้วย แบ่งด้วยแบ่งกันดม โอ้โหมึงจิตใจดีมากให้ดมฝา อุ้ย อ่ะ เบอร์เบอร์เบอร์เซเว่นกับเบอร์ four อยู่ไหนเบอร์เจ็ดเบอร์สี่
ชื่นเลย
อุ้ย เบอร์อยู่ไหน อ่า
มีเดี๋ยว
ผมผมต้องมองหน้าพี่อะเนี่ย
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเรียกว่าเรามองหน้าพี่
เราไม่มั่นใจ
พี่มองหานี่เหมือนกันนะ director เหมือนกันนะต่อไปอะไรอ่ะเอางี้